ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับนะผมจะมาสอนฟาร์ม mini boss ยังไงให้ไม่โดนแย่งได้เซิร์ฟคนน้อยๆนะครับนะ แบบอันนี้ถือว่าน้อยแล้วนะครับนะน้อยมากๆเลยเนาะก็นี่เลยนะทุกคน ก็อย่างแรกนะครับในมือถือในคอมทำได้หมดเลยนะครับทุกคน อย่างแรกเราก็ทำการเข้าไปที่ตัวหน้าเกม Roblox ก่อนเลยนะครับนะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูปั๊บนี่ครับ หน้าตา Roblox เป็นแบบนี้ใช่ไหมก็ให้ทุกคนทำการกดเข้าเกมไปก่อนเลย จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคน ก็ให้ทุกคนนะครับทำการเลื่อนลงมาครับ หาคำว่าเซิร์ฟเวอร์กดตรงน้อยๆนี้บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนก็ยังไม่รู้ก็ทำตามผมเนาะ เช็คก่อนกดนี้อีกรอบนึง เปลี่ยนเซตอีกรอบนึง รีอีกรอบนึงครับเผื่อมัน bug นะ โอเค เสร็จแล้วกดเข้าไปเลย ถ้าเข้าไม่ได้นะครับนะ แสดงว่าตอนนี้นะเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟ V นะครับของคนอื่นเนาะถ้าเข้าได้ก็ชิลครับ เห็นไหมบางครั้งก็4คน บางครั้งก็2คนนะครับ มันอาจจะ bug แบบนี้แหละ แล้วก็เข้าไปครับ แล้วก็เตรียมตัวดูเลย ก็กด M แล้วก็กด warp ไปรอได้เลยครับ ถ้าเซิร์ฟคนมันเยอะ เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆทุกคน เข้ามาตรงนี้ เกิดไหม บางเซิร์ฟก็ยังไม่ตีครับ บางเซิร์ฟก็เข้ามา AFK เฉยๆทุกคน อย่างไอเนี้ยตีแน่นอนเลย เนี่ยหาตีกันหมดแล้วครับทุกคนตรงนี้ นี่ครับทุกคนสมมติว่าเซิร์ฟนี้มันคนเยอะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเซิร์ฟได้ทุกคน เปลี่ยนเซิร์ฟเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เป็นเซิร์ฟอันนี้ หรือเราลองกด refund อีกรอบหนึ่งก็ได้ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ2 1คน2คน1คนแบบนี้ทุกคน ก็กดเข้าไปใช่ไหม อันนี้กี่คน6คน อย่างน้อยดีกว่าเต็มเซิร์ฟแล้วกันทุกคน เซิร์ฟมันเต็ม14คนนะอย่างน้อยมี6คนเราก็แย่งกันได้แน่นี่ครับ ก็เข้าไปดูนะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ทุกคนเห็นไหม เข้าเซิร์ฟเสร็จปุ๊บอีก1นาทีจะเกิดแล้วเนี่ยครับ บอสเนี่ย แล้วก็รอไปทุกคน ระหว่างนี้ครับ ผมก็จะทำการตัดกำลัง15ไปเกิดไปอีกตัวหนึ่งเห็นไหมทุกคนเกิดละ อีก6คนก็ไม่มาทุกคนเห็นไหม ตายเรียบร้อยครับ เห็นไหมทุกคน อีก6คนก็ไม่มา เห็นไหมมันมาช้าเนี่ย เนี่ยเพิ่งมาเอง เรามาก่อนแล้วนี่คนเห็นไหมเนี่ยคือข้อดีนะครับนะไม่ได้เปิด PVP ประมาณนี้เลยครับ ก็สมมติว่าถ้าเซิร์ฟนี้มันเต็มไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ออกเซิร์ฟ แล้วก็รีใหม่ แล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่ครับ บางเซิร์ฟมันจะใช้เวลาแบบอีก1นาทีเกิด อีก10นาทีเกิด อีก5นาทีเกิดนะทุกคน ก็สลับเซิร์ฟแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยครับ เฮ้ยผมลืมปิดทุกคน ขอโทษ ผมลืมปิด คือตะกี้บอสมันเกิดนะทุกคน เซิร์ฟนี้ bug นะครับ เข้าไม่ได้ ก็เปลี่ยนเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้เข้าได้แล้วทุกคน เรามาดูกันดีกว่าว่าอันนี้เซิร์ฟนี้กี่นาที 16 นาทีก็เกิดไปแล้วครับ แล้วก็กดเข้าไปดูได้นะทุกคนว่าแบบ เอ๊ะบางตัวบางคนมันก็ลืมตีนะครับนะ บางคนมันเดินช้ามันเช็คไม่สุด แล้วก็เข้าไปดูได้ครับ อ้าวมาผิดฝั่ง นี่ตีแล้ว ปั๊บเอาดูยังไงไอ้นี่ก็ตีแล้วทุกคนมันดักรออยู่ตรงนี้ นี่ทุกคนเป็นแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆเลยครับนะ นี่ทุกคนก็เปลี่ยนเข้าอันนี้ อันนี้เพิ่งเกิดไป มีกี่คนมีอยู่4คนผมว่าน่าจะตีกันหมดละเราก็พยายามเข้าหาเซิร์ฟน้อยๆทุกคน อีกทีนึง 11:30 เกิดแล้วก็รอ โอ้ bug ครับอันนี้ผมไม่ได้กดตีมันตีเอง เกลียดมากเลยอะ bug ตีเอง โอเคทุกคนก็เปลี่ยนเซิร์ฟแบบนี้ไปเรื่อยๆครับนะก็คลิปมีเพียงเท่านี้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันเลยนะครับก็ see you again ครับผมบ๊ายบาย